อันนั้นกลุ่มนั้นเออกำลังกำลังทำที่ อันนี้ Y Y H Y H ร้อยดอกรัก Y H ได้กี่เม็ดแล้วคะครูบอกให้ร้อยกี่
ห้าสิบ
ห้าสิบโอเคค่ะ เราจะร้อยไปจำหน่ายวันวิชาการ <laughs> ส่วนวันนี้หัวหน้ากลุ่มสี่ ตอนนี้กำลังเอาหัวแรงกำลังทำประดิษฐ์โคมไฟแต่ว่าขวดนี้เป็นขวดรองก่อน คือคนเรามันยังไม่นิ่งอันนี้เป็นขวดแรกของเขาใช่ไหมคะ ขวดแรกของคุณบดีอันนี้ของเขาเป็นรูปทรงมี
โอ้สิบแปดแล้ว
เออสี่สิบแปดเขามีรูปทรงของเขามีเขามีเป็นใบไม้ออกมาแล้ว สุสุมินตานะคะกำลังร้อย
แล้ว
ดอกรักนะคะ ฮาซันทำอะไรครับวันนี้วันนี้ทำแก้วของตัวเองนะคะ ทำแก้วประดิษฐ์แก้วนี้ถ้าเกิดติดสติกเกอร์แล้วจะสวยน่ารักเราจะจำหน่ายแก้วละเท่าไหร่คะ
สิบบาท
หนึ่งบาท ฮะ
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทใช่ใช่อย่าทำแพงเพราะเราลงทุนแค่สติกเกอร์เท่านั้นเอง
ตัว นี่ขายไม่ได้
<laughs> ส่วนส่วนเอ่อส่วนพวกขวดพวกนี้คือเราคือเราเก็บมา <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามที่บ้านถ้ามี ถ้ามีก็เอามาประดิษฐ์กันนะคะ แต่พรุ่งนี้เอาอะไรมาคะกล่องที่จะเตรียม ที่จะเตรียมห่อของขวัญ เดี๋ยวมีเทปใส่ให้ไม่ต้องกลัว
ครูขอร้อยหนึ่งได้ปะ
หมดแล้วค่ะไม่เป็นไร
ผมว่าไปแล้ว
ครับ
กูนกูน